สวัสดี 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 เอฟ ซี สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องมันสำปะหลังหรือเกษตรกรหรือชาวไร่ชาวนาเหมือนเดิมนะครับ ก็ นี่อันนี้ก็จะพูดถึง เรื่องของข้าราชการเหมือนกันนะครับข้าราชการ ที่ ไปดูงานนะครับ ไปดูงานไปดูงานตรงนู้นตรงนี้นะครับ แต่ไม่เคยไปดูงานของ เกษตรกรหรือชาวไร่ชาวนาหรือพืชผลการเกษตรเลยนะครับ ก็ส่วนมากพวกไปดูงานก็ จะ อาศัยกินงบประมาณนะครับ งบประมาณที่ สมมติว่าอย่างเขตอบตอย่างนี้ครับเขตหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับหรืออำเภออย่างนี้ครับก็จะมีงบให้ประมาณ สมมุติห้าสิบล้านอย่างเงี้ยนะครับห้าสิบล้านถ้าใช้ไม่หมดทาง ราชการเขาจะเอาคืนนะครับ หรือก็ก็จะตัดงบอีกนะครับ ก็ต้องใช้ให้หมดนะครับ เพราะว่าต้องหาโครงการไปดูงานโน่นงานนี่นะครับ เพราะว่ามันจะ คือคือโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เผาผลาญงบประมาณให้มันหมดไปครับเพราะว่าปีสมัยหน้าหรือปีหน้า ตัดงบประมาณแล้วเขาจะได้เพิ่มงบประมาณขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าเขาถ้าใช้ไม่หมดห้าสิบล้านอย่างเงี้ยครับ ก็เขาก็จะ ปีหลังมาเขาจะเอางบประมาณมาให้ สี่สิบห้าล้านนะครับ ปกติก็ห้าสิบล้านคงคง คงคิดว่าเป็นแบบนี้นะแต่ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่น่าจะเป็นแบบนี้นะก็ระบบราชการ ของไทยนะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดเรื่องเกษตรกร หรือมันสำปะหลังนะครับ ชาวไร่ชาวนานะครับ ก็อยู่เพชรบูรณ์ก็มันสำปะหลัง ก็มีครับ แต่ ก็ราคาไม่ได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่บาท บาทห้าสิบตังค์ก็ค่าขุดค่ารับ ค่าขุดค่าจ้างคนงานก็หมดแล้วนะครับ บาทห้าสิบตังค์ครับ นี่ครับก็มันสำปะหลังก็อยู่เนี่ยครับ ก็อยู่ประมาณนี้ นะครับโอ้โหไม่ไหวเลย ข้าวก็ไม่ไหว ราคาข้าวนี้ก็ อันนี้ก็ของอีกญาตินะครับ ญาติก็ ก็ มาเที่ยวเล่นกับญาตินะครับ ก็มี เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่พูดอีสานไปเลยแบบนั้นนะ ก็ผมก็อยากจะพูดอีสานอยู่แต่ว่ากลัวตกนะครับ กลัวตกไทยครับ <laughs> เอ่อก็ ก็พูดคุยก็อีสานปนไทย ไปด้วยนะครับ ก็ดูดูดูสนุกดีนะครับ ก็คอมเมนต์มาก็ขอบคุณนะครับที่แนะนำนะครับ ก็วันนี้ <laughs> วันนี้ก็มาพูดเรื่องเกษตรกรนะครับ ก็ชาวไร่ชาวนาหรือ อ่ามันสำปะหลังนะครับ มันสำปะหลังก็ราคาก็ ก็อย่างว่านะครับอย่างว่าราคาก็โอ้โหไม่ไม่ไม่ได้เรื่องเลย นะครับก็ ขุดไปแล้วก็ได้แต่ กำไรก็ได้แต่ค่าแรงนะครับเนี่ยแทนที่เราจะได้กำไรนะครับต้นมันใหญ่ไง ต้นมันก็หัวใหญ่นะครับ พูดก็พูดเถอะรัฐบาลชุดนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้เลยนะครับ ก็ราคาข้าวก็ตกต่ำมากเลย ก็โอ้เอาแต่เจ้าสัวนะครับเอาแต่เจ้าสัวอย่างเดียวเลยจะให้ ก็น่าสงสารนะครับข้าวนาปังของ เอ่อข้าวนาปังนะครับก็ที่ หน้าฝนเขาก็ทำไม่ได้นะครับหน้าฝนเขาก็ทำไม่ได้นะครับที่นาปังนะครับเพราะว่า เอ่อเขารัฐบาลเขาก็เอา ที่กักเก็บน้ำนะครับเก็บกักเก็บน้ำทำแก้มลิงแก้มลิงแก้มลินเนาะเอ่อที่ว่าก็ เขาทำไม่ได้ก็เขา กันน้ำไว้ไม่ให้ท่วมกรุงเทพนะครับโอ้ทางหนู ก็วันนี้ก็มาดูทางหนูด้วยนะครับเนี่ย ก็ฝนตกใหม่แล้วก็เราก็มาดูอีกทีนึงนะครับ ถ้าฝนตกแล้วมันมันก็จะถ้ามันมีหนูมีตัวนะครับมันก็ มันจะจะออก โลไอ มันจะมีทางเดินทางใหม่นะครับเนี่ยก็ประมาณนี้ครับก็มีตัวอยู่ ตัวนี้หนูรุ่นรุ่น ก็ทำแก้มลิงนะครับที่ หน้าฝนเขาก็ทำไม่ได้นะครับแถวอยุธยาแถว พิษณุโลกพิจิตรอย่างเงี้ยครับแถวไปทั้ง นั้นนะครับก็ เขาทำแก้มลิงน้ำท่วมนะครับรัฐบาลเขาก็ให้ทำแก้มลิง ก็ที่ทีนี้เขาทำ ตอนหน้าฝนนะครับโอตอนนาปังนะครับเขาทำนาปัง ก็ ราคาก็ตกต่ำแล้วนะครับ ว่าข้าวไทยไม่มีคุณภาพนะโอ้ทางหนูเลี่ยมๆเลย ข้าวไทยไม่มีคุณภาพนะอันนี้จริงแล้วก็ไม่ใช่เป็นกับชาวไร่ชาวนานะครับข้าวนะไม่มีคุณภาพนะครับ ที่แถวแถวบ้านผมนะครับเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ก็ ตอนเขาทำ ตอนเขาทำไป ข้าวนะครับก็ข้าวเขาก็เจ็ดเก้านะครับเจ็ดเจ็ดเก้า พันกขเจ็ดเก้านะครับกขเจ็ดเก้าก็ เม็ดเม็ดจะยาวเหมือนกันกับหอมมะลินะครับหอมมะลิแถวอีสานนะครับหอมมะลิแถว อีสานนะครับ จะ กับเม็ดจะยาวเหมือนกันแล้วก็นิ่มเหมือนกันนะครับแต่ผิดกันอยู่ที่ หอมมะลิจะหอมนะครับแต่เจ็ดเก้าจะไม่หอมนะครับนิ่มเหมือนกันนะครับ ทีนี้ พ่อค้าคนกลางนะครับก็เวลาซื้อ พันเจ็ดเก้านะครับพันเจ็ดเก้าแล้วก็ ทีนี้ก็เอาไปส่ง แล้วก็ผสมกับไอ้ข้าวหอมมะลินะครับหอมมะลิแล้วก็ บอกว่าบอกโรงสีว่า เป็นข้าวหอมมะลินะครับ ก็สีออกมาเป็นข้าวหอมมะลิ ทีนี้จะมีให้มีคุณภาพได้ยังไงครับ เพราะว่า เอาข้าว ข้าวหอมมะลิก็หอมมะลิเหมือนกันนะครับ อันนี้เอาข้าวเจ็ดเก้าไปผสมกับหอมมะลินะครับ ก็ก็ก็ไม่มีคุณภาพนะ อันนี้แต่ความผิดก็โยนมาให้เกษตรกรเหมือนเดิมครับโยนมาให้ชาวไร่ชาวนาเหมือนเดิมนะครับ ก็ ก็ คือคนรับกรรมคือเกษตรกรนะครับ ก็เปรียบเทียบนะครับ ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆนะครับ แต่ แต่ก็จะถูกหรือผิดก็คิดพิจารณาเองนะครับ ก็อย่างเราไปขายข้าวนะครับ ขายข้าวนะครับ ข้าวก็เอาข้าวไปขายนะครับ สมมติว่า อันนี้เจ้านี้ตีราคา ให้ให้แปดแปดพันนะครับเกียนละแปดพัน อีกเจ้าหนึ่งให้เก้าพันนะครับ แต่ผลสุดท้ายก็เทรวมกองเดียวกันนะครับ กองเดียวกันเลยนะครับ ก็เขาก็เอารถตักไปตักผสมผสมกันแล้วก็ส่งให้ลงสีนะครับ ก็คือพ่อค้าคนกลางนะครับ นี่ก็ประมาณนี้แหละครับ ที่เขาไม่ให้จุดนะครับ นี่ก็ลกแบบนี้นะครับ นี่ฟาง อันนี้ก็ทำนารอบเดียวก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวก็เขาก็ให้จุดแล้วนะครับ ถ้ารอบเดียวก็ไม่เป็นเป็นไรนะครับ แต่ถ้าสองรอบนะครับสองรอบก็โอ้โหต้นทุนมันจะเยอะนะครับ เวลาเราไถ อันนี้คือทำนาปีนะครับ อันนี้จะได้ราคาอยู่นาปีนะครับ นี่แหละครับ เกษตรกรเราก็ ทุกข์ยากลำบาก แถมราคาข้าวไม่ได้นะครับ ก็บรรยากาศโห ตามทุ่งไร่ทุ่งนาภูเขารอบๆนะครับ ก็สวยงามนะครับ ถ้าใครอยากจะมาอยู่แถวเพชรบูรณ์ก็มาได้นะครับ ตอนนี้ที่ดินก็ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ที่ดิน ก็ทำรีสอร์ทได้นะครับทำรีสอร์ทที่ท่องเที่ยวนะครับ ส่วนมากก็ชาวไร่ชาวนาที่มีทุนหน่อย เขาก็ทำรีสอร์ทนะครับทำรีสอร์ทเป็นที่ท่องเที่ยว ลดลดพื้นที่การทำไร่ทำนาลงนะครับ อันนี้ก็ถ้ามีตังค์หน่อยนะครับ มีทุนหน่อยนะครับ ก็ไม่จำเจ อีกอย่างหนึ่งยางพารานะครับ ยางพาราก็โอ้โห ก็คือยางพารานี้ก็ดีหน่อยนะครับ ก็มียางพารานี้ก็ถือว่าดีนะครับนี่ป่ายางพารานะครับ ยางพารานะครับ ก็เจ้านี้ก็มีญาติก็มีก็มี อ่ามันสำปะหลังมีไร่มียางพารามีนานะครับ มีนามีที่นา ก็ที่นาอยู่ประมาณสิบไร่นี่แหละครับ แล้วก็ที่ไร่อีกประมาณสิบไร่นี่นะครับ แล้วยางพาราก็หลายพันต้นอยู่นะครับ ยางพารา ก็ เจ้านี้ก็เขาก็ พออยู่พอกินนะครับ ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายาง มันราคาไม่ดีเนี่ยครับ มันราคาไม่ดีเขาก็ได้ยางพารานะครับ ก็ตอนนี้ก็ราคาดีอยู่ยางพารา มือตาอ้าปากได้อยู่ครับ ปีนี้ก็ ก็พอ พอได้อยู่นะครับ คุณตาอ้าปากได้อยู่แต่มัน มันสำปะหลังไม่ไม่ช่วยนะครับมันสำปะหลัง ข้าวก็นาปีก็ขายได้ราคาอยู่นะครับ เก้าพัน กว่าอยู่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับความชื้น ความชื้น ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามสิบ อ่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับว่า รัฐบาลเขาให้ราคาตอนนี้ก็เกษตรกรเขาให้ราคาอู้ตัวนี้หนูหนูมีตัว หนูหนูมีตัวนะครับมามาดูทางหนูด้วยนะวันนี้มาดูทางหนูด้วย เอ่ออย่างที่ว่าข้าวเขารัฐบาลให้ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้หมื่นหมื่นพันนะครับตอนนี้นะครับก็ก็ที่ ประชุมคอรอมอกันนะครับก็ก็ให้หมื่น ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ราคาหมื่นพันนะครับ แต่ที่ว่าเราเกี่ยวสดนะครับอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความชื้นอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หักลบกบ เปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ประมาณ หกพัน กว่านะครับ ถ้าความชื้นอยู่ที่หมื่นพันนี่ก็ คนที่ได้คือลานตากข้าวนะครับคือว่าเขาเอาตากแล้วนะครับ เอาไปตากแล้วเขาก็ได้ความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือว่า คือลานข้าวนะครับได้นะครับ ที่หมื่นพันนะครับ คือลานข้าวนะครับได้หมื่นพันอันนี้ก็ ก็เจ้าสัวอีกเหมือนเดิม ก็เท่าแก่อีกเหมือนเดิมเจ้าสัวเหมือนเดิมนะครับ ที่เขามีลานตากนะครับสมมุติว่าเราเอาไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาตากแดดสองแดดเขาก็ได้แล้วนะครับได้แล้วความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ได้หมื่นพันแล้วนะครับ ข้าวเกวียนหนึ่งก็ ตากแล้วพันโลก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับคือ พันกิโลเหลืออยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบกิโลนะครับ ก็หายไปหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับก็ความชื้นก็อาจที่ว่าสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผลสุดท้ายก็เจ้าสัวได้เหมือนเดิมนะครับออก ช่วยชาวไร่ชาวนานะครับไร่ ไร่ละพันว่างั้นนะ ไร่ละพัน แต่ให้สิบไร่นะครับโอ้โหไร่ละพันให้สิบไร่เขาทำนาทีหนึ่งยี่สิบสามสิบไร่นะครับ แล้วเงินช่วยเหลือเกษตรกรที่ว่า ให้รัฐบาลชุดก่อนเขาก็เขาก็ให้ คนละ ครอบครัวเรือนละยี่สิบไร่แล้วหรือสองหมื่นนะครับปีนี้ก็หักไปช่วยคนละ หนึ่งหมื่นครอบครัวละหนึ่งหมื่นนะครับอีกหมื่นหนึ่งหายไปไหนไม่รู้นะครับ ก็ผู้บริหารก็แย่มากเลยนะครับก็เราเราก็ช่วยช่วยกันหน่อยนะครับ ช่วยช่วยกัน แชร์ช่วยช่วยกันส่งเสียงให้รัฐบาลเขา ได้รู้ได้เห็นด้วยนะครับ ก็อย่าอย่าเอาแต่นายทุนอย่าเอานะครับ ก็คลิปนี้ผมก็มาบ่น มาบ่นแบบเรื่อยเปื่อยครับบ่นแบบบ่นแบบยังไงอะเรื่อยเปื่อยแบบ ก็ไม่มีสาระอะไรครับ ก็บ่นได้แค่บ่นเฉยๆนะครับบ่นได้แค่บ่นเฉยๆนะครับ ก็ <laughs> วันนี้ก็จะมาดักหนูด้วยนะครับ ดักหนูด้วยดูทางหนูแล้วก็มาดักหนูด้วย เลิกงานมานะครับ ครับผม ผ่านมาแล้วไปไหนเนาะไปซื้อเหล้ากันหรือเปล่าเนี่ย ไปซื้อเหล้าไว้จะดักหนู โอ้ขี่ยังไวเลย ก็อยู่ประมาณนี้ครับนี่นี่ยางพารานะครับ ยางพารา นี่ก็หลายพันต้นอยู่หลายพันต้นอยู่ประมาณสองพันต้นได้ครับ ก็กรีดแล้วครับกรีดได้สองปีสามปีแล้วสามปีนี้แล้วครับ เนี่ยเพิ่งมีราคาได้ปีนี้แหละครับ ปีนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ราคายางพาราก็ กู้หน้ากู้ตาของมันสำปะหลังอยู่ นะครับ ก็คลิป คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาบ่นครับ ก็เดี๋ยวมีโอกาสมาบ่นอีกเดี๋ยวแล้วผมจะมาบ่นให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ก็ช่วยเวลาเขา เลือกตั้งก็ช่วยพิจารณาให้ดีหน่อยนะครับ ก็อย่าให้ผิดพลาดไปอีกเหมือนเหมือนอันนี้งวดนี้นะครับ อีกไม่นานครับ อีกไม่นานก็เหลืออีกประมาณปีกว่าๆนะครับ จะได้เลือกตั้งใหม่นะครับ ก็เราก็ถึงโอกาสของเราแล้วนะครับ ถ้าเลือกตั้งใหม่แล้วก็ถือว่าถือโอกาสของเราแล้วเป็นทีของเราเนี่ยนะครับ ให้เอาคืนนะครับ ให้ช่วยกันเอาคืนด้วยนะครับ ก็ใครทำอะไรไว้นะครับ ก็นี่แหละอีกปี กว่าๆนี่แหละไม่นานครับไม่นาน ปีกว่าๆไม่นานนะรอ รอรอรอครับช่วยๆกันรอ แล้วก็ช่วยๆกัน ให้พวกนักการเมืองที่ไม่ดี ให้มีจิตสำนึกนะครับ ก็เอาอย่าให้มันได้ครอง ประเทศอีกนะครับ ก็ ก็คลิปนี้มาบ่นครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อสวัสดีครับ